เวียร์ ศุกลวัฒน์เปิดโหมดคลั่งรักตั้งชื่อส้มตำฝีมือ วิกกี้พิมลยา บอกตำเถิดป๋าชอบทำเพื่อนแซวสนั่น โอ้ยอ้อนเมียเกิน ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับพิธีวิวาห์ของคู่เวียร์ ศุกลวัฒน์และแฟนสาวนอกวงการ วิกกี้พิมลยา ที่กลายมาเป็นคู่สามีภรรยาอย่างเป็นทางการ หลังจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อย โดยทั้งคู่จะเข้าพิธีแต่งงานในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่ายิ่งใกล้วันแต่งงานก็ยิ่งมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนคลับได้ติดตาม อย่างล่าสุดหนุ่มเวียร์ก็เพิ่งเผยคลิปผ่านทางช่อง YouTube วันสบายๆสไตล์ครอบครัวคณารศพาภรรยาสาวไปใช้ชีวิตบ้านๆง่ายๆ ซึ่งในคลิปก็เห็นทั้งคู่แอบหวานกันไม่เบาทำกิจกรรมคู่กันเพียบ แต่ที่ทำเอาหลายคนแซวกับความคลั่งรักของหนุ่มเวียร์ เมื่อสาววิกกี้โชว์ฝีมือตำส้มตำสมกับเป็นสะใภ้อีสาน ซึ่งสาววิกกี้ก็ดูคล่องแคล่วสุดๆ แต่ที่เด็ดคือหลังชิมเข้าไปคำแรก หนุ่มเวียร์ก็ตั้งชื่อส้มตำฝีมือภรรยาสาวจานนี้ให้ทันทีว่าตำเถอะป๋าชอบ เล่นเอาเพื่อนๆโห่แซวกันเป็นแถว ก่อนพระเอกหนุ่มจะทิ้งท้ายว่าเผ็ดชิบ ด้านนัทอติรุธก็รีบตัดพ้อพี่ชายคนสนิททันทีว่า ที่ผมตำดันบอกว่าขาดความอร่อย แต่พอเมียเจ้าของตำบอกว่าป๋าชอบ อ้อนเกิน แม้ว่าแต่ส้มตำจานนี้เผ็ดไปเหรอคะ นึกว่าส้มตำจานนี้จะหวานจนมดขึ้นอีกนะคะเนี่ย